สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ร่วมกับบริษัท SplashInteractive จำกัด บริษัท ARIP จำกัดมหาชน Isuzu D-Max V-Cross ใหม่ กลับมาที่มหานครแห่งเทคโนโลยีและสาระบันเทิงที่จะนำมามอบให้ในวันนี้ มีอะไรบ้างนั้นเราไปชมตัวอย่างกันก่อนเลยครับ เริ่มกันที่นกที่ดังที่สุดในโลก แต่มาทำอะไรในประเทศไทย ติดตามกันได้ครับ ตามติดมาที่นวัตกรรมระดับ High-End Smartphone จาก Motorola และเรื่องราวของการเดินทางกับเพื่อนเก่าของผม ที่จะนำเรื่องราวของธรรมชาติเทคโนโลยีให้กลับมาบรรจบกันอีกครั้งใน Cyber City สำหรับช่วงแรกนี้ไปติดตามข่าวสารในช่วง IT Now กันก่อนเลยครับ ให้ชีวิตดีขึ้นด้วย Ultra High Speed Internet จาก True Online ฟรี Wi-Fi Router ให้เล่นได้ทุกที่ในบ้าน ถ้า CES เป็นงานใหญ่ที่สุดในโลกด้าน Consumer Electronics งาน Mobile World Congress ที่บาร์เซโลนาประเทศสเปน ก็เป็นงานใหญ่ที่สุดในโลกโมบาย และปีนี้ผมและทีมงาน Cyber City ก็จะตามติดสถานการณ์ล่าสุด ซึ่งจะกลายเป็นเทรนด์ของโมบายในปีนี้ เราจะได้มาบอกเล่ากับคุณผู้ชมได้ทราบกันแบบเจาะลึกลงเลยทีเดียว งานครั้งนี้นั้นจะมีความน่าสนใจหลายอย่างจากหลายค่าย ข่าวลือและข่าวจริงที่เปิดเผยกันก่อนงานทำให้เราพอจะเดาได้ว่า Mobile World Congress ครั้งนี้นั้นเราจะได้เห็นอะไรกันบ้าง อย่างเช่นค่าย HTC นั้นก็จะมีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนหลายรุ่น ส่วน Samsung นั้นน่าจะได้เห็น Galaxy Tab ตัวใหม่ แต่เสียดายครับ Galaxy 3 เปิดตัวไม่ทันงาน หลายคนมองว่าเวทีนี้ไฮไลท์น่าจะอยู่ที่โนเกียเพราะว่าคงต้องทำตลาดอย่างหนักหลังจากที่พ่ายในสมรภูมิสมาร์ทโฟนติดต่อกันหลายระลอก ถึงขั้นที่ต้องปลดพนักงานทั่วโลกกว่า 4,000 คน และเตรียมที่จะย้ายฐานการผลิตสมาร์ทโฟนมาที่เอเชียเพื่อลดต้นทุนนั่นเอง ส่วนทางด้าน RIM นั้นก็ได้โชว์ BlackBerry 10 ระบบปฏิบัติการตัวใหม่ล่าสุด ที่สำคัญ Microsoft จะมาพร้อมกับ Windows 8 Preview พร้อม Interface Metro ที่ถือว่าเป็นการโละโฉมหน้าของ Windows ใหม่ทั้งหมด และจะเป็นครั้งแรกที่เปิดตัว Windows 8 Version Preview สำหรับผู้ใช้ทั่วไปสำหรับรายละเอียดอื่นๆนั้น รับรองว่าจะติดตามความเคลื่อนไหวของงานนี้กันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวครับ ทางด้านความเคลื่อนไหวในแวดวงเทคโนโลยีในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นก็มีหลายเรื่องที่น่าสนใจ เริ่มตั้งแต่การที่ค่ายยักษ์ใหญ่ด้านระบบความปลอดภัยอย่าง Symantec หรือที่คนไทยรู้จักกันในชื่อของ Norton Antivirus นั้น โดนฉีกหน้าด้วยการถูกแฮกเกอร์ลอบเข้าระบบ และขโมย source code ของโปรแกรมออกมาเพื่อเรียกค่าไถ่มูลค่ากว่า 1.5 ล้านบาท แต่ในที่สุดการเจรจานั้นไม่เป็นผล ก็เลยโดนปล่อย source code ของโปรแกรม PC Anywhere ออกมาสู่สาธารณะผ่าน Torrent และเชื่อว่าระลอกใหม่อาจจะเป็นโค้ดของโปรแกรม Antivirus ชื่อดัง อีกหนึ่งเรื่องนั้นเป็นประเด็นเกี่ยวกับ IT และสิ่งแวดล้อม ซึ่งทางกลุ่ม Greenpeace นั้นได้ประกาศผล Cool IT Leaderboard เพื่อบ่งบอกว่าบริษัทไหน ให้ความใส่ใจเรื่องของการนำพลังงานทดแทนมาใช้มากที่สุด ทั้งนี้ก็เพื่ออุตสาหกรรม IT นั้นถือเป็นอุตสาหกรรมที่ติดอันดับในการปล่อยปริมาณคาร์บอนในระดับสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งจาก Data Center ขนาดใหญ่ แต่ก็ยังโชคดีที่บริษัทดังๆ ทั้ง Google Cisco และ Dell ต่างพยายามจัดการเพื่อให้พลังงานกว่า 20% ที่ตนเองใช้นั้นเป็นพลังงานที่สะอาด ปีนี้ทั้ง Apple และ Facebook ไม่ติดอยู่ในกลุ่มบริษัทชั้นนำที่ใส่ใจเรื่องพลังงาน แต่เชื่อว่าปีหน้าคงจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน โดยเฉพาะทาง Facebook ที่ประกาศออกมาว่าจะหันมาทุ่มกับการใช้พลังงานทดแทนมากขึ้น AJ DVD และเครื่องเล่นคาราโอเกะ วันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา อาจจะเป็นช่วงเวลาที่หลายคนนึกถึงความรัก แต่คนที่นี่กำลังเปิดรับความสนุกครับ กับการมาของ Angry Birds บน Facebook ซึ่งเป็นความร่วมมือกันของบริษัท Pacific Licensing Studio จำกัด ผู้ดูแลลิขสิทธิ์และสินค้า Angry Birds ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และอินเดีย กับบริษัท MCN เอเชียประเทศไทยจำกัดผู้ดูแลลิขสิทธิ์ในระบบดิจิทัลของ Rovio ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และญี่ปุ่น Angry Birds บน Facebook จะมีความสนุกที่เพิ่มขึ้นมากมาย โดยเฉพาะการเล่นเกมไปพร้อมๆ กับเพื่อนในเครือข่ายสังคมขนาดใหญ่ และเลเวลพิเศษ ไอเทมใหม่ๆ ที่จะเอาไว้อวดเพื่อนก็ได้ หรือเล่นแข่งกันก็ดี
First one is called Sling Scope. It allows you to sort of laser target. The second is called a King Sling. Actually supersizes the slingshot. So if you use a King Sling, the slingshot grows bigger, and then the birds will fly with greater speed and greater power. The third power-up is called Super Seeds. They also grow bigger and make for a more powerful impact on the pig's defenses. And then the fourth power-up is called Birdquake. Is like starting off a small earthquake.
ณวันนี้ที่เรามาแถลงข่าววันนี้เรื่องของ Angry Birds เราพูดถึงเรื่องของการที่ MCN จะเป็นเจ้าของ license ในประเทศไทยในส่วนดิจิทัลทั้งหมด เป้าหมายใน Facebook นี่ชัดเจนนะอย่างที่เราทราบคือทุกวันนี้ยอดดาวน์โหลดอยู่ประมาณ 600 ล้านดาวน์โหลดนะทั่วโลกนี่เป็นตัวเลขที่เรารวบรวมภาษาอังกฤษเราเรียก cumulative นะฮะเป้าจาก 600 นะฮะเรามั่นใจว่าภายในไม่น่าเกิน 3 เดือนหรือ 4 เดือนมากที่สุดนะฮะจะมีเป้าประมาณ 400 ล้าน นั่นแปลว่าเราพูดถึงเรื่องของ billion download หรือคนที่มาเล่น Facebook นะครับนั่นแปลว่าเรามีความภูมิใจมากว่าใน quarter หน้านะครับเราจะมียอดคนเล่น Angry Birds ถึง1,000 ล้านคน
และความสนุกก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่บนหน้าจอ เพราะ Angry Birds บน Facebook กำลังจะกลายเป็นการแข่งขันระดับประเทศในงาน Commart Thailand โดยจะเป็นการร่วมมือกันระหว่างสายการบินเอเชีย และบริษัท ARIP จำกัดมหาชน รวมไปถึงรายการ Cyber City ของเราด้วย เพื่อเพิ่มความตื่นเต้น และค้นหาสุดยอดแชมป์ Angry Birds at Facebook คนแรกของประเทศไทย นักเล่นเกมทั้งมือเก่ามือใหม่ทำความคุ้นเคยกับ Angry Birds บน Facebook กันให้ดีนะครับ ก่อนจะไปพบกันที่งาน Commart Thailand 2012 ระหว่างวันที่ 22 ถึง 25 มีนาคมนี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ เดี๋ยวกลับมาใน Cyber City ผมและ TJC จะพาไปชมสมาร์ทโฟนในระดับ High-End และปรากฏการณ์บนโลกออนไลน์ ในช่วงที่ผ่านมาสักครู่เดียวครับ Cyber City Cyber City